สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม The Chef Bowit นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปทางโน้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ในป่าดิบนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางไปอีกหนึ่งสักพักนึงนะครับ ก็ตอนนี้ผมเดินทางนะครับ ไปเข้าในป่าลึกกว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพักที่นี่นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เปลนอนผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือเนี่ยผมจะกางเต็นท์ต่อนะครับ เอ้ยไม่ใช่ กางผ้าใบนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาดูที่พักของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันกินได้นะครับ แล้วมันสามารถ ต้มกิน แกงกินได้นะครับ นี่นะครับ เคยกินได้ไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมทำที่หุงข้าวนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะผมจะหุงข้าวแล้วทำกินนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำครัวเรียบร้อยนะครับ ผมทำครัวเรียบร้อยเดี๋ยวจะกองไฟแล้วก็ทำกับข้าวเลยนะครับ ตอนนี้ที่พักก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำกินต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไฟติดแล้ว เดี๋ยวผมจะหุงข้าวนะครับ วันนี้ดูเหมือนฝนไม่น่าจะตกนะครับ ก็ถ้าตกไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมเตรียมผ้าใบกันฝนเรียบร้อย ตอนนี้ผมหุงข้าวนะครับ ตอนนี้ก็หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวหุงข้าวเสร็จแล้วก็จะทำกับข้าวต่อนะครับ เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสักแป๊บนึงนี่ข้าวน่าจะสุกนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปทำกับข้าวต่อเลยนะครับ อันนี้ข่านะครับ อันนี้คือรากผักชีนะครับ ตอนนี้ก็ จะตำพริกนะครับ แก้วใบนี้วันนี้นะครับ จะกลายเป็นครกก่อนนะครับ เพราะว่า อยู่ในป่านี้มันไม่มีครกนะครับ เราก็จะใช้สิ่งที่ใช้ได้นะครับ ไอ้ตัวไหนที่ใช้ได้เราก็เอาไปใช้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อตำพริก ละเอียดพอประมาณนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงต่อนะครับ ครับ หอมแดงครับ ข่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่ครบแล้วก็ตำอีกรอบนะครับ ผมตำพริกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว มาซอยหมูแล้วก็ ทำอาหารเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับ ตอนนี้ซอยหมูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตั้งกระทะเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวนี้สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่กะทิเลยนะครับ จะใส่พริกเลยนะครับ ไม่รอแล้วครับ พริกนี่คือผมตำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมใส่เลยนะครับ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าซื้อในตลาดมันจะละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ผม อยากลองทำคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันสดกว่าเยอะนะครับ ถ้าซื้อในตลาดนี่มันหลายวันด้วยนะครับ มันก็ อย่างที่ว่านะครับ เอา ความสดดีกว่านะครับ พอใส่พริกแล้วหอมมากเลยนะครับ หอมจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมใส่กะทิต่อนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ปกติต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ผมไม่มีนะ ผมก็เลยใช้ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่หมูเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เจอฝนแล้วนะครับ ทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ฝนตกนะครับ สดชื่นไปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ระหว่างทำกับข้าวนี้ก็ฝนตกพอดีนะครับ จากที่อากาศร้อนๆนี่ก็เย็นสดชื่นนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ อากาศเย็นนะครับ คืนนี้หลับสบายแน่นอนครับ ที่นอนนี่ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่นอนนี่สบายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตรงที่ทำกับข้าวน่ะ เราไม่ได้ ผ้าใบนี่เราไม่ได้ทำให้นะครับ เพราะว่ากลัวไฟนะครับ มันจะลุกมาใส่ผ้าใบเรานะครับ เราก็เลยเอาห่างจากตรงนั้นหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคนะครับ เราก็ทำใบกล้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สดชื่นนะครับ ฝนตกอีกแล้ว สดชื่นครับ เดี๋ยวทำกับข้าวต่อนะฮะ เดี๋ยวผมใส่น้ำปลานะครับ ฝนตกพอดีเลยครับ เย็นครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ ตกแป๊บเดียวนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะ ก็เลยต้องรีบทำหลังคาให้กับครัวนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ผ้าใบกันไว้ เพราะว่าผมกลัวไฟมันจะโดนผ้าใบนะครับ เอาเป็นว่าฝนมันตกจริงๆด้วยนะครับ ผมนึกว่าผมจะทำกับข้าวให้เสร็จก่อน ก็ไม่เสร็จก่อนนะครับ ฝนตกก่อนเลย ดูนะครับ ผมทำหลังคาฉุกเฉินนะครับ ก็เร็วมากนะ ฝนมันตก มาทำให้ผมต้องรีบเอาใบกล้วยมันฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวพะแนงหมูนะครับ รอให้หมูมันสุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกลัวมันไม่สุกนะครับ เดี๋ยวจะได้กินข้าวแล้วนะครับ อร่อยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่พริกเลยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่พริกกับใบมะกรูดนะครับ ตอนนี้ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยว กะทิปิดท้าย พะแนงหมูนะครับ เดี๋ยวตักข้าวกินเลยนะครับ ตอนนี้ ก็น่ากินอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องให้เจ้าที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็กินนะครับ ตอนนี้กินข้าวนะครับ ฝนตกแล้ว เพื่อนๆครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ฝนตกหนักจริงๆนะครับ ตอนเนี้ย หนักมากเลยนะครับ ก็เมื่อตะกี้นี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ส่องมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เมื่อกี้ฝนตกหนักมากจริงๆ ฝนมันตกแบบหนักแบบเร็วมากนะครับ แล้วก็มันก็หยุดไปเลย กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวพักผ่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เกือบ 2 ทุ่มนะครับ ก็อาหารมื้อเย็นผม ก็จะมีอย่างเดียวคือหมูปิ้งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็กองไฟ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ จักจั่นหายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกินหมูย่างนี่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไม่ทำอาหารแล้วนะครับ ก็กินหมูย่าง หมูปิ้งนะครับ แล้วก็จะพักผ่อนนะครับ ตอนนี้เงียบมากเลยนะครับ เงียบจริงๆ นะครับ ผ่อนคลายนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะกินน้ำต้ม แล้วก็ผมจะหลับแล้วนะครับ เดี๋ยวต้มน้ำที่เอามาจากน้ำฝนนะครับวันนี้ แล้วก็ผมจะหลับแล้ว ต้มน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ ต้มน้ำร้อนแล้วก็จะหลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ประมาณตี 5นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตื่นแล้วนะครับ ตี 5:40แล้วนะครับ ยังมืดอยู่เลย ก็เดี๋ยว6 โมงเช้านะครับผมจะเดินทาง ต่อนะครับ ไม่รอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวผม จะเก็บเต็นท์ เก็บผ้าห่มเก็บเปลนนะครับ แล้วก็เดินทางทันทีนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางต่อเลยนะครับ ก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางนี้นะครับ ขึ้นเขาสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ